พระคุณ หลวงปู่พระพุทธพจนวราภรณ์ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ของเกล้ากระผมทั้งหลาย โอกาสบัดนี้คณะสงฆ์ทั้งหลายมาประชุมกัน เนื่องในวาระอันเป็นมหามงคล ด้วยการรำลึกนึกถึงพระคุณ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้บำเพ็ญขณะเมื่อมีชีวิตอยู่ เป็นเหตุทำให้คณะสงฆ์ ทั้งหลายได้มีโอกาสเจริญรอยตามปฏิบัติศาสนกิจด้วยความสะดวกสบาย หากเกล้ากับผมทั้งหลายจะได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม บัดนี้ขอขมาอภัยขอขมาลาโทษ ขอพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้โปรดมีเมตตาให้อภัย โปรดเมตตาประทานพรให้เกล้ากับผม ทั้งหลายคณะสงฆ์สาธุชนพุทธบริษัทลูกศิษย์ ได้เจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดจิรทิติกาล นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเท เรปมาเนนะ ดาวารตเยนะกตังสัมบังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเนนะ ดาวารตเยนะกตังสัมบังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเนนะ ดาวารตเยนะกตังสัมบังอปราทังขมตุโนพันเต กราบ อ่ะกราบกราบหลวงปู่ครับ หลวงปู่ให้พระสงฆ์กราบ
คาตังสุมังคลังสุปปะตังสุ ติตังสุขโน สุโมโห โต จะสุเย ทังพระมัญญาริโสปทากินัง
กัมมังวาจากัม
มังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง
ปณิ
ทิเตปทากินังปทากินา
นิ
กัตวานรวันดาเท
วัดป่าดาราภิรมย์ ในร่มบารมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิญาณ จะประกอบพิธีการทำบุญน้อมเกล้า นะครับ อุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระราชชายาเจ้าดารารัศมีในวันที่เก้าธันวาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่นี่ นะครับ และในการนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรในพิธีบำเพ็ญกุศลด้วยนะครับ จึงขอเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านมาพร้อมกันณวัดป่าดาราภิรมย์ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ มาถึงก่อน สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่เก้าธันวา ก่อน สิบเจ็ดนาฬิกาพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้นะครับ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมอุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระราชชายาเจ้าดารารัศมีอันเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ในพระองค์นะครับ ขอขอบพระคุณการมีส่วนร่วมนะครับจากคณะข้าราชการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดนะครับ ขอบพระคุณการมีส่วนร่วมจากคณะเจ้าภาพ ผู้มีจิตสายผู้มีใจบุญโรงทานอาหารต่างๆน้ำชากาแฟต่างๆนะครับร่วมด้วยช่วยกันปฏิบัติบำเพ็ญอนุโมทนาสาธุการทุกท่านขอทุกท่านเจริญชีพก้าวไกลในชีวิตขอทุกท่านเจริญกิจรุ่งเรืองเฟื่องสดใส ขอทุกท่านเจริญรักเลิศล้ำบุญนำภัยขอทุกท่านเจริญชัยในชีวิตบัดนี้เถิด
นามของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิญาณขออนุโมทนาขอบคุณท่านอาจารย์พลตรีนเรศจิตรักษ์ที่ได้มา ช่วยศาสนาพิธีเป็นพิธีกรทั้งเช้าที่วัดป่าสุริพรและจบลงในขณะนี้นะครับ ด้วยความปีติยินดีอย่างยิ่งขออาจารย์จงเสียงดีมีความสุขตลอดไปนะครับวันที่เก้าอย่าลืมเก้าธันวาสิบเจ็ดนาฬิกา ครับ ดังที่ได้บอกว่าท่านอาจารย์นเรศเป็นนักทุกอย่างนะครับนักพูดนักเขียนนักเพียรนักอ่าน นะครับนักปฏิภาณทุกอย่าง นะครับได้เผยแผ่พระพุทธศาสนามานะครับจนเป็นที่ชื่นชม ในฐานะ อนุศาสนาจารย์กองทัพบกจนได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเชิดชูยกย่องเป็น พลตรี
ที่วัดธรรมจังหวัด จังหวัด